สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ ต่อหูฟัง Bluetooth นะครับหรือว่าหูฟังไร้สายของเรานะครับ กับเครื่องคอมหรือว่า PC นะครับก่อนอื่นก็ เอาหูฟัง Bluetooth ของเราเนี่ยออกจากกล่องชาร์จนะครับ แล้วก็มาวางใกล้ๆกับเครื่องคอมของเรานะฮะ จากนั้นก็เปิดไปที่ เครื่องหมาย Bluetooth ตรงนี้นะครับ ด้านล่างขวามือนะฮะแล้วก็ กดที่ Show Bluetooth Device นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะโชว์อุปกรณ์ต่างๆ ที่ต่ออยู่กับคอมนะครับ อุปกรณ์ Bluetooth ก็มี ตรงนี้จะมีเมาส์นะครับที่ต่ออยู่แล้วนะฮะจะมีเมาส์ไร้สายกับ ตัวไมค์นะครับ ไมโครโฟน ทีนี้ผมจะ add หูฟังไร้สายเข้าไปนะครับ เราก็เปิด Bluetooth ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ เครื่องคอมเนี่ยค้นหาอุปกรณ์ Bluetooth ที่อยู่ใกล้ๆนะฮะแล้วก็คลิกมาที่ add device นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็มาคลิกที่ Bluetooth นะฮะ ทีนี้ก็ปล่อยให้เครื่องคอมของเราในค้นหานะครับ อุปกรณ์ใกล้ใกล้เคียงนะครับ ตรงนี้ก็จะพบ หูฟังไร้สายของเรานะฮะก็ คลิกนะครับ เขาก็จะเชื่อมต่อนะครับ ทีนี้พอเชื่อมต่อนะเขาก็จะปรากฏมาปรากฏตรงนี้นะครับ นะฮะเขาก็จะโชว์ แบตเตอรี่ ของหูฟังให้เราด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ กด disconnect หรือว่ากด remove ได้นะครับตรงนี้ผมก็ connected นะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราลอง disconnect นะครับลอง disconnect นะฮะ หรือว่า connect ก็ได้นะครับ ได้ตลอดนะฮะ